ไป กลับเข้ามาสู่สภาวะปกติแล้วตลาดราษีของเราหลังจากที่ปิดไปสามวัน จะมีการทำความสะอาด โอ้ยปลางามเนาะปลา ปลาสมงามแท้
กล้องนี่สี่สิบก็ได้ค่ะ
อืม กุ้งนี่เพิ่นขายจั่งใดกุ้งขายจั่งใดคะ
ขายขีดละห้าสิบค่ะ
โอ้ขีดละห้าสิบ
ได้จักพอสองขีดบ่คะนั่น
กุ้งแม่น้ำเนาะค่ะค่ะก็นั่งพอแล้วนี่
ว้า
ด้นแล้วแต่ก่อนมันอะไรอยู่เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยได้
ปลาขีดละห้าสิบ
จ้า
เยี่ยมเยี่ยม
แต่ว่าเนื้อนี่บ่มียุ่มเด้อค่ะ
ค่ะ
กุ้งแม่น้ำ
เนื้อหวาน สิกินอยู่บ่
ไม่รู้แล้วแต่แม่
เอา
ไม่รู้แล้วแต่แม่
หนูจะไปทำอะไรล่ะ
ไม่รู้
แม่ว่าซื้อป้าน่ะยังได้ต้มส้มนี่เห็นบ่ในปลางามจ้ะค่ะก้องเท่าไหร่ค่ะในปลาเนื้ออ่อนค่ะ
ต้มยำ
เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวหานี่กันได้ก็ไม่สั่ง
ขีดละยี่สิบห้าก็เอาค่ะ
อ๋อ
ป้าหนูกับป้าหมู ป้าหนูน่ะก็แซ่บป้าหมูน่ะก็แซ่บ
ค่ะ
จะป้าแซ่บ
เออ เอาเอากล้องนี่ล่ะ เพิ่นว่าจักบาทจักบาทคะ กล้อง
ว่าหนูเด้อค่ะ
เดี๋ยวสั่งเพิ่นก่อน
อ๋อสั่งก่อนค่ะ ขายไปกิโลเนาะ
ค่ะโลละสองร้อย
กุ้งเอาบ่คะเดี๋ยวสิลดให้ดอกกุ้งน่ะมันแซ่บ
เพิ่นก็อยากได้อยู่ ลดให้แหน่เพิ่นว่าตัวน้อยอยากได้กุ้งนะ <laughs> ค่ะ
เออแต่สั่งก่อนค่ะสั่งก่อน
โอ้ยปลางามแฮงเพิ่นหาจั่งใดเนาะนี่ฮึ
ร้อยห้าสิบค่ะตัวนี้
อ๋อค่ะ
เอาเททีละมันจะเทออกตัวนี้เทออก
ค่ะเทใส่ปลาก่อน
บ่ได้มาขายโดนแล้วก็อยากอันนี้นะบ่ใครหูปานใด
มันจะบอกให้เทออก
แม่ซื้อไปต้มยำ
ค่ะ
อันนั้นร้อยหนึงค่ะเนี่ย
สามขีดเอาร้อยหนึ่ง
อ๋อจ้ะจ้ะ
เอาร้อยห้าสิบเอาร้อยหนึ่ง ตัวนั้นร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
เอาของหนูใส่เลยหนูอยากได้คือกัน
<laughs> เอาถือไว้
ห้าสิบบาท
เด้อพี่น้องมาเด้อจ่ายตลาด <laughs> เอาผักอีตูบ่ลูก ยังว่างามอยู่ค่ะ มี มีอยู่ สู่ภาวะปกติ เอาอีหยังเพิ่ม ตลาดราษีของเราก็ขายปกติ ปิด ค่ะ อันนี้ก็สิปิดสิบสี่มื้อเด้อค่ะหม้องนี้ แต่ก็บ่เป็นหยังเพิ่นล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว ผลไม้ของเราก็ขายปกติ เอาใส่มะขามเปียกก็ได้เนาะหรือสิเอาหยังบ่
บ่ดอก
บ่ดอก ค่ะได้เรียบร้อย เป็นจั่งใดล่ะยายขายดีคือเก่าเนาะ <laughs> โอ้ยนะ บอกเขามาซื้อละล่ะ ขายละเด้อจ้า แต่ก็คนก็เบาบางอยู่เพราะว่าบ่ใครบ่ทันมา หลังจากปิดไปสามมื้อแล้ว ล้างสะอาดล้างตลาดสะอาดสะอ้าน พี่น้องก็มาขายของคือเก่า คนย่างตลาดก็มีล้อมแหลมล้อมแหลม มื้อนี้ได้อิหยังน้อ สาวอิงได้หยังน้อ
เช้ากันแล้วโอ้
ค่ะโอ้หนุ่มอิงได้หยังน้อ ได้กุ้ง แล้วก็ได้หมาก มื้อนี้เลี้ยงฉลอง มื้อนี้ก็มาหาซื้อของ
ซื้อวุ้นซื้อข้าวไป ชุคุย
ซื้อ ซื้อปลา
เป็นชาวกวด
นะแป๊บนึง
โดนตีกระซิบจ้ะ
ตี
ซื้อข้าวกัน
ก็คือที่เราใส่เช้ากล้วยเนาะ มาจ่าย มาตลาด อ่ะไปซื้อเอาโอ้นี่บ่เฉาก๊วยอ่ะรอ
ไม่เอาอะไร
เออนี่เฉาก๊วย
มันมีหลายโลด้วยไม่เอา
เอาอีหยังแล้วล่ะ อันไหนอร่อย
แล้วแต่แม่
แม่ไม่กิน
ชาไทยก็เลย
ให้หนูกับหนูให้หนูกิน